สวัสดีครับเรากลับมาพบกับ สาระดีๆนะครับกับช่องของ Dr.ThANai อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบ นะครับในคลิปที่แล้วนะฮะผมก็ได้พูดถึงในส่วนของตัวระบบ ค่าใช้จ่ายไป นะครับอย่างที่เราบอกกันไว้ตอนท้ายคลิปว่าเราจะมาพูดถึงกันต่อนะครับอีกหนึ่งวงจร นะฮะก็คือวงจรที่เรียกว่าวงจรรายได้ นะครับจริงๆแล้วไอ้เจ้าวงจรรายได้เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญมาก นะครับมันมีความสำคัญมากเนื่องจากมันเป็นหัวใจหลักของกิจการเลย นะครับกิจการจะมีผลการดำเนินงานที่ดี นะครับจะมีฐานะการเงินที่ดี นะครับสิ่งหลักๆเลยมาจากการ ขายสินค้า นะครับหรือว่าการสร้างรายได้ของกิจการ นะครับซึ่งการสร้างรายได้กิจการเนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวของผลิตภัณฑ์ของเราเป็นหลักเนาะ นะครับและมีอีกสิ่งหนึ่งที่ อย่างพวกเรานักบัญชีเนี่ยไม่ควรที่จะละเลย นะครับก็คือในเรื่องของเอกสารทางบัญชีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้ นะครับว่า มันจะมีเอกสารตัวไหนบ้างที่จะสร้างความมั่นใจได้ว่าลูกค้านะฮะที่เขาซื้อสินค้ากับเราแล้วเขาจะได้เอกสารทางบัญชีนะครับที่เอาไว้สำหรับเพื่อใช้ในการ บันทึกบัญชีโดยเฉพาะเลย นะครับ คลิปนี้ จะมาแชร์มาแลกเปลี่ยนนะครับมาในส่วนของการพูดถึงเอกสารนะครับที่มีความจำเป็นสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่นะครับในส่วนของวงจรรายได้นั่นเอง นะครับ วงจรรายได้นะครับโดยปกติทั่วไปเราจะเริ่มจากการตกลงการขาย นะครับกับลูกค้าของเรา นะครับการรับออเดอร์ นะครับ จากฝ่ายขาย นะครับการส่งสินค้า นะครับส่งมอบสินค้านะครับและสุดท้ายก็คือการที่ลูกค้านะครับจ่ายชำระ เงินให้กับเรานะครับก็ถือว่าเป็นสิ้นสุดกระบวนการ นะครับในส่วนของคลิปนี้ เราอาจจะพูดถึงแค่วงจรรายได้แค่บางส่วนนะครับ นะฮะเราจะพูดถึงในตัวของ วงจรที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายและการจัดส่ง นะครับเราจะมาให้ทุกท่านเนี่ย นะครับมาดูว่า2วงจรเนี่ยระบบ2ระบบเนี่ย นะครับ มันจะ เกี่ยวข้องยังไงและเป็นหัวใจยังไงสำหรับธุรกิจเรา นะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการขายสินค้า นะครับหลักๆเลยนะครับผมขอหยิบขึ้นมา4เอกสารด้วยกัน นะครับเอกสารแรกนะครับจะเป็นใบเสนอราคานะครับที่เราจะต้องทำหน้าที่ในการเสนอราคาให้กับลูกค้า นะครับถ้าลูกค้าโอเคในตัวของสินค้าเรานะครับราคาที่เรา offer ไป นะครับลูกค้าก็จะเซ็นยินยอม กลับมาที่เรา นะครับใบที่2นะฮะเอกสารที่2คือใบเบิกจ่ายสินค้านะครับเป็นเอกสารที่ใช้สำหรับการนำสินค้าของเราเนี่ยนะครับออกจากสต็อกนะครับเพื่อเตรียมที่จะทำการ ขนส่งนะครับให้กับลูกค้าของเรา นะครับเอกสารที่3นะฮะถือเป็นหัวใจของวงจรนี้เลยนะฮะก็คือ ใบสั่งขาย นะครับหรือเราจะเรียกว่า sale order นะครับเอกสารนี้เราจะทำเมื่อก็ต่อเมื่อนะครับลูกค้า ส่งใบสั่งซื้อมาให้เรา นะครับเป็นเหมือนกับพันธสัญญาระหว่างกันว่า ฉันจะซื้อสินค้าจากเรา นะครับลูกค้าจะซื้อสินค้าจาก ฝั่งเรา นะครับหน้าที่ของเราคือการออกไอ้เจ้าใบสั่งขายนะฮะ sale order นะฮะและสุดท้ายอีกเอกสารหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญเหมือนกันเลยนะฮะก็คือในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ ใบกำกับภาษีทับใบส่งของนะครับบางกิจการก็จะออกเป็น1ใบนะฮะใบกำกับภาษีอย่างเดียวหรือใบส่งของก็แยกต่างหากนะครับหรือบางบริษัทก็จะเป็นใบกำกับภาษี slash ใบส่งของนะฮะหรือใบส่งของ slash ใบกำกับภาษีก็ว่ากันไป นะครับหน้าตาของทั้ง4เอกสารเป็นยังไงอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นใบเสนอราคา นะครับที่เราจะต้องทำหน้าที่ในการเสนอราคาให้กับลูกค้าของเรานะครับคนที่ทำหน้าที่ในการเสนอราคาก็จะเป็นในส่วนของฝ่ายขายนะครับ นะใบเบิกสินค้านะครับเราจะเอาสินค้าออกจากคลังนะครับที่จำนวนเท่าไหร่มีรายการอะไรบ้างนะครับต้นทุนเท่าไหร่ นะครับ ก็จะ ทำเอกสารนี้ขึ้นมานะครับเราจะสังเกตดูนะฮะด้านล่างก็จะมีช่องของผู้รับผิดชอบในแต่ละจุดนะครับเพื่อทำการตรวจสอบการเอาสินค้าออกจากคลังด้วย นะครับตัวที่3นะฮะตัวนี้เรียกว่า Sale Order นะฮะ Sale Order คือใบสั่งขายอย่างที่ผมบอกไปนะครับใบนี้จะต้องส่งเป็นต้นฉบับนะฮะให้กับลูกค้านะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้ขายสินค้าให้กับคุณจริงนะครับที่จำนวนเท่านี้ราคาต่อหน่วยเท่านี้ นะครับมีภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารในส่วนของตัวอย่างนะฮะจะมีใบกำกับภาษี นะครับจะเป็นใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีนะครับในกรณีที่ขายสินค้าแล้วได้รับเงินเลยนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นในกรณีของใบส่งของนะฮะทับใบกำกับภาษีก็ได้ นะครับในกรณีที่ขายแล้ว ลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินให้กับเรานะครับหรือทางบัญชีจะเรียกว่าเป็นการขายเป็นเงินเชื่อ นะครับก็จะเป็นเอกสารที่ รูปแบบต่างกันแต่ว่าสังเกตดูนะครับทุกท่านจะเห็นคำว่าใบกำกับภาษีนะครับและทั้งสองใบทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ย นะครับก็จะโชว์ยอดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับทั้ง 7% เช่นเดียวกัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอกสารประกอบอื่นๆนะฮะอย่างเช่นใบนี้นะฮะก็คือ Bill of Loading นะครับจะเป็นเอกสารที่แสดงถึงการออกสินค้านะครับในกรณีที่เราส่งสินค้า ข้ามประเทศนะครับหรือว่าเราต้องใช้ในตัวของ การใช้ชิปปิ้งต่างๆนะฮะจะเป็นเอกสารตัวนี้ นะครับ อันนี้ผมจะเอากรณีศึกษานะครับมา ให้ทุกท่านได้ดูนะครับแล้วเราจะพูดถึง ในตัวของ จุดบกพร่องนะครับเราลองมาสแกนกันดูก่อน นะครับจากโจทย์นี้นะฮะว่า โจทย์เนี้ยนะครับเรา จะเจอจุดบกพร่องใดบ้าง นะครับแล้วมันควรที่จะมีอะไรมาเสนอแนะบ้างนะครับทุกท่านลองดูนะฮะถ้าเรามีอย่างอื่นนอกเหนือจากประเด็นที่ผมพูดเนี่ยนะครับเรามาแชร์กันได้ นะครับสามารถแชร์กันได้นะฮะ ดูนะครับธุรกิจแรกนะฮะเป็นธุรกิจของบริษัทโปเตโต้จำกัดนะครับเป็นธุรกิจขายคล้ายๆกับ มันฝรั่งอบกรอบเนาะนะครับเป็นธุรกิจขนาดกลาง นะครับ ลูกค้าของเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นร้านขายของชำทั่วไป นะครับมีวิธีการขายสินค้าดังต่อไปนี้ นะครับสมมติตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นผู้วางระบบเนาะ นะครับ เขาเสนอขั้นตอนของเขามาประมาณนี้ นะครับ เราที่เป็นผู้วางระบบเราลองดูจุดอ่อน นะครับมาลองวิเคราะห์ออกมาดูนะครับ ข้อแรกนะฮะเขาบอกว่าการขายสินค้าเนี่ยนะครับจะเน้นให้กับธุรกิจขนาดเล็กนะครับร้านขายของชำตามต่างจังหวัดนะฮะเนื่องจากแบรนด์ยังไม่ติดตลาดนะครับโดยลูกค้าจะใช้วิธีการโทรมาสั่งลองดูสิมันถูกต้องไหมแบบนี้นะครับข้อ2นะฮะถ้ายอดสั่งซื้อของลูกค้าเกิน 300,000 นะครับจะให้ฝ่ายขายนะฮะอนุมัติการขายสินค้าก่อน นะครับก่อนที่จะทำใบสั่งขายแต่ถ้ายอดขายไม่เกิน นะครับเขาบอกว่า ให้พนักงานเนี่ยนะครับจัดส่งสินค้าได้เลยนะฮะโดยที่ไม่มีการแอปพูฟใดๆทั้งสิ้น นะครับ3นะฮะฝ่ายคลังสินค้าเมื่อได้รับใบสั่งขายแล้วนะฮะจะจัดสินค้าเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าผ่านบริษัทมักง่ายขนส่ง <laughs> ชื่อเขาชื่อมักง่ายขนส่งนะฮะเป็นสมมุติขึ้นมานะฮะเพื่อทำการส่งสินค้าพร้อมกับจัดทำใบส่งสินค้าขึ้นมา2ฉบับ นะครับ ฉบับที่1นะฮะส่งให้กับบริษัทขนส่งนะฮะอีกฉบับหนึ่งส่งให้กับบัญชี นะครับ สุดท้ายนะฮะเขาบอกแบบนี้ครับ ไอ้เจ้าบริษัทมักง่ายขนส่งเนี่ยนะครับเมื่อส่งสินค้าแล้วนะฮะจะส่งใบส่งของที่ได้รับจากคลังสินค้านะครับส่งให้กับฝ่ายบัญชี โดยที่เขาบอกว่าเวลาที่เขาไปส่งกลับมาเนี่ยนะครับ มากกว่า 90% เลยฮะจะขาดลายเซ็นของผู้รับ นะครับก็คือจะไม่มีลายเซ็นของลูกค้าเนาะ นะครับเนื่องจากบริษัทมักจะไปส่งตอนกลางคืนชอบทำงานกลางคืนนะครับแล้วก็วางสินค้าเอาไว้นะครับอาจจะมองว่าบางที เป็นเองเป็นเอกชนด้วยเนาะนะครับก็ไปวางสินค้าทิ้งไว้แล้วอาจจะมองว่าสินค้ามีมูลค่าไม่สูงมาก อย่างเงี้ยครับก็ไปวางสินค้าทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้รับสินค้าใดๆเลย นะครับ เราจับตัวนี้มาวาด flow นะฮะเหมือนเดิมครับเหมือนกับคลิปที่แล้วนะฮะเราก็ต้อง ดูก่อนว่าจากเคสนี้เนี่ยในหน้านี้เนี่ยนะครับมันมี แผนกไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายของเรา นะครับตัวแรกนะฮะก็คือร้านขายของชำทั่วไปนะฮะก็คือลูกค้าเรานะฮะจุดเริ่มต้นของระบบนี้นะฮะเนี่ยสองนะครับฝ่ายขายก็คือบริษัทเราเองนะครับ นะฮะสามฝ่ายบัญชีนะครับฝ่ายของเรานะครับ สี่นะครับคลังสินค้านะครับคนที่จะเตรียมทำการออกสินค้านะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็คือไอ้เจ้าบริษัทขนส่งนะฮะที่เป็น partner ของเรา นะครับในการส่งของนะครับ เราอ่านเจอประมาณนี้นะฮะเราวาด flow ออกมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับเอา flow ที่ยังไม่ปรับแต่งใดๆก่อนเลยนะอันดับแรกนะครับเราเอา5แผนกนะครับมาเรียงขึ้นไว้ด้านบนตามนี้เลยนะครับ จุดเริ่มต้นของเรานะฮะเริ่มต้นที่ลูกค้านะครับใช้วิธีการโทรสั่งสินค้ามาที่ฝ่ายขายนะครับ สังเกตดูนะฮะอย่างที่อธิบายไปในข้อที่2นะครับจะเห็นว่านะฮะเรามีเป็น ทางเลือกนะครับเป็นตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเกิน 300,000 นะครับจะต้องมีผู้จัดการอนุมัตินะฮะผมแทนด้วยตัว A นะฮะใบสั่งขายตัวนี้แต่ในกรณีที่ไม่เกิน 300,000 นะครับขายได้เลย นะครับ นะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราส่งข้อมูลตัวนี้นะฮะให้กับฝ่ายคลังสินค้า นะครับฝ่ายคลังสินค้าจะจัดทำใบส่งของนะครับ ขึ้นมา2ฉบับนะครับ ส่งให้กับ ฝ่ายจัดส่งนะฮะแล้วก็ส่งให้กับบัญชี นะครับแล้วก็ฝ่ายจัดส่งก็คือแผนกไอ้เจ้าที่เป็น partner ของเรานะฮะบริษัทขนส่งนะครับก็จะส่งใบส่งของนะครับกลับมาที่บัญชีโดยที่ไม่มีเอกสารใดๆเลย นะครับ เราเจอจุดบกพร่องตัวนี้น่าจะ list ออกมาได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับกับเคสนี้ นะครับน่าจะเห็นประเด็นหลายๆประเด็นนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะ5 ถึง 6 ประเด็นเลยนะฮะที่เราจะสามารถจับตรงนี้นะครับมาวาด flowchart ใหม่แล้วก็ลองเสนอแนะระบบดีๆให้กับเขาใหม่ได้นะครับ นะฮะ จุดบกพร่องนะครับและแนวทางแก้ไขนะฮะ ไปทีละจุดนะครับจุดแรกนะครับ ลูกค้านะครับไม่ควรสั่งซื้อผ่านทางโทรศัพท์นะฮะควรที่จะมีเอกสารอย่างเช่น เป็นตัวแทนของการยืนยันนะครับว่า ควรที่จะมีใบสั่งซื้อขึ้นมานะครับอย่างที่ผมกล่าวไปในคลิปต้นๆนะฮะตอนต้นๆของคลิปนะครับว่า เราจะทำใบสั่งขายได้นะครับ เราควรที่จะได้ใบสั่งซื้อจากเขาเป็นการยืนยันขึ้นมานะครับ2นะครับการขายสินค้าของกิจการนะครับ ไม่ควรที่จะมีทางแยกนะครับ นะฮะที่จะทำการอนุมัติเนื่องจากกิจการเป็นกิจการที่ ขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดของใบสั่งขายก็ยังไม่เยอะหรอกนะครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็จริงนะครับ ขนาดของใบสั่งขายทุกขนาดนะครับไซส์ขนาดไหนนะครับมูลค่าขนาดไหน นะครับควรที่จะมีคนที่คอยที่จะ approve ได้นะครับคนที่คอยตรวจเช็ค กับฝ่ายขายได้อาจจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายหรือว่ารองผู้จัดการก็ได้ถ้าเกิดว่าผู้จัดการ เห็นว่ายอดไม่สูงมากอาจจะเป็นรองผู้จัดการก็ได้แต่ว่าทุกครั้งที่มีการเปิดบิลขายนะครับคนที่จะมีการอนุมัติเสมอนะครับ3นะครับ บริษัทนะฮะควรจัดทำใบที่เป็นหัวใจของวงจรนี้นะครับเราเรียกใบนี้ว่าใบสั่งขายนะครับจากเดิมทำแค่ฉบับเดียวไม่พอแน่นอนฮะมองแล้วไม่พอแน่นอนนะครับเราควรที่จะเพิ่มเป็น5ฉบับนะครับแล้วก็กระจายไปตามที่ต่างๆนะครับร้านขายของชำขนาดเล็กฝ่ายขายคลังสินค้านะครับฝ่ายจัดส่งหรือแม้กระทั่งบัญชีนะครับนะควรที่จะเก็บเอกสารที่เป็น หัวใจของ วงจรนี้เลยนะครับ4นะครับฝ่ายคลังสินค้านะครับก่อนจะทำการหยิบสินค้าขึ้นมานะครับเราควรที่จะมีเอกสารสักหนึ่งเอกสารนะครับที่เป็นการยืนยันนะครับว่าเราหยิบสินค้าออกมา ที่มูลค่าเท่านี้นะจำนวนเท่านี้นะครับ เอามา confirm กับยอดที่ลูกค้าสั่งนะฮะแล้วก็จัดทำขึ้นมาแล้วส่งให้เอกสารตัวนี้ไปให้กับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับแนบไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าฉันไม่ได้หยิบสินค้าออกมาเกินจากที่ลูกค้าสั่ง นะครับ หรือว่าน้อยกว่าที่ลูกค้าสั่ง นะครับเป็นการยืนยันได้ว่าเราหยิบถูกจริง นะครับ5นะฮะฝ่ายบัญชีนะครับควรที่จะจัดทำอีกหนึ่งเอกสารที่เป็นเอกสารที่บัญชีจะต้องทำเลยนะครับคือใบส่งของทับใบกำกับภาษี นะครับอย่างน้อยก็ทำขึ้นมา2ฉบับนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือจะต้องให้ตัวจริงกับลูกค้าเท่านั้นนะเพราะลูกค้าจะต้องเก็บต้นฉบับเพื่อบันทึกฝั่งภาษีซื้อของเขานะครับส่วนฝั่งเราก็มีหน้าที่ในการบันทึกตัวของภาษีขาย นะครับแล้วจุดรับผิดของภาษีอย่างที่ผมพูดไปคลิปเมื่อกี้นะครับว่าจุดรับผิดของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่การขายสินค้านะครับพอมีการขายสินค้าเกิดขึ้นปุ๊บ นะครับจุดรับผิดทางภาษีจะเกิดขึ้นทันทีนะครับไม่ว่าลูกค้าจะชำระเงินหรือยังไม่ชำระเงินก็ตามนะครับเหมือนกับตอนต้นคลิปที่ผมเอาให้ดูนะฮะในเรื่องของเอกสารใบส่งของทับใบกำกับภาษี นะครับหรือใบเสร็จรับเงินในกรณีที่ลูกค้าจ่ายแล้วใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีนะฮะแต่ว่าโฟนี้ไม่มีเลย นะครับส่วนสุดท้ายนะฮะสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ เวลาที่เราให้บริษัทจัดส่งไปส่งสินค้าให้นะฮะ ลูกค้านะครับจะต้องเซ็นรับสินค้าทุกครั้งนะฮะ 100% เลยนะครับ ทุกครั้งเลยเพื่อเป็นหลักฐานในการเรียกเก็บเงินกับลูกค้านะครับในบางครั้งลูกค้าเราอาจจะบอกว่า ฉันอาจจะไม่ได้รับของก็ได้นะเพราะว่าไม่มีหลักฐานใดๆนะว่า ขนส่งมาส่งสินค้ากับฉันจริง นะครับสิ่งที่เป็นสิ่งยืนยันได้คือลายเซ็น นะครับโดยปกติทั่วไปเวลาเขาเซ็นรับของเขาก็จะมักให้เราเซ็นในตัวของตัวบรรจงใช่ไหมฮะที่จะอ่านว่าชื่อนี้ชื่อนี้เป็นคนรับจริงขึ้นมานะครับกับตัวสินค้าของเรานะครับผมก็เลยเอา 6 ข้อนี้นะครับมาผนวกกับทฤษฎีเบื้องต้นที่พูดในเรื่องของเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับวงจรขายมานะครับแล้วมาวาดโฟใหม่ ลองดูว่าโฟใหม่ที่มีการปรับจุดบกพร่องทั้ง 6 จุดเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับผมเอา 6 จุดมาแปะไว้รอเลย นะครับเปรียบเทียบกับโฟที่เป็นโฟเดิมนะฮะลองดูนะแตกต่างกันยังไงนะครับ สีแดงนะฮะคือสิ่งที่ผม ปรับแก้ให้ใหม่นะฮะนะครับ เราเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจากการโทรสั่งเป็นใบสั่งซื้อ นะครับจุดแรกเลย นะครับผมเอาอีทางเลือกออกทางแยกออกนะครับและจัดทำใบสั่งขายขึ้นมาเห็นไหมครับจุดที่ 3 จุดที่ 2 คือเอาทางเลือกออกนะฮะจุดที่ 3 คือ ทำใบสั่งขายขึ้นมาทุกใบสั่งขายสังเกตดูนะฮะจะมีตัว A ตัว A คือ approve นะฮะจะได้รับการอนุมัติในทุกๆใบ นะครับส่งไปตามที่ต่างๆนะฮะต้นฉบับส่งไปที่ลูกค้านะฮะ นะครับ ส่งไปที่ฝ่ายจัดส่งนะฮะบัญชีนะครับเก็บเข้าแฟ้มของตัวเองนะฮะคลังสินค้านะครับจุดที่4นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเวลาที่เราจะหยิบสินค้าออกจากคลัง หน้าที่ของการหยิบสินค้านะฮะจะเป็นคลังสินค้าและสิ่งที่การ คลังสินค้าจะต้องทำก็คือการ control ในเรื่องของใบเบิกสินค้านะครับฉะนั้นเขาก็ต้องทำใบเบิกขึ้นมานะครับส่งไปตามที่ต่างๆนะฮะดังต่อไปนี้นะครับ ส่งไปหาบัญชีนะฮะ นะครับส่งไปฝ่ายจัดส่ง นะครับส่งไปที่ฝ่ายขาย นะครับแล้วก็เก็บเข้าแฟ้มของตัวเอง นะครับจุดที่4นะครับจุดนี้นะฮะก็คือสังเกตดูจะมีการเปรียบเทียบด้วย นะครับเปรียบเทียบกับใบสั่งขายเห็นไหมฮะใบสั่งขายที่เราได้จากฝ่ายขาย นะครับมาเปรียบเทียบกับใบเบิกสินค้า นะครับต่อไปฮะจุดที่5นะครับบัญชีมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะฮะบัญชีมีหน้าที่ในการออกเอกสาร ใบกำกับภาษีทับใบส่งของ นะครับ ต้นฉบับนะครับก็ต้องส่งให้กับฝ่ายจัดส่งเนาะนะฮะก็คือ partner ของเรา นะครับบริษัทขนส่งนะฮะ นะครับส่งให้กับบริษัทจัดส่งสินค้า นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับแล้วก็เก็บเข้าแฟ้มสำเนาของเรา นะครับไว้บันทึกฝั่งภาษีขายของเรา นะครับและจุดที่6สุดท้ายนะฮะก็คือเวลาที่ ลูกค้าเนี่ยนะครับรับสินค้ากลับมาเนี่ยนะครับ จะต้องได้ ลายเซ็นนะฮะนะครับแทนด้วยตัว N นะฮะผมแทนด้วยตัว N นะฮะนะครับให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเซ็นรับสินค้า กลับมาเสมอ นะครับทุกๆครั้งเลย นะครับ นี่คือการนำทฤษฎีมาผนวกใช้กับ ธุรกิจที่เป็นกรณีศึกษาเป็นกลุ่มตัวอย่าง นะครับแล้วลองมาเสนอข้อคอมเมนต์ประมาณนี้ขึ้นมานะครับถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะนอกเหนือจาก 6 จุดนี้นะฮะเราสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับสาระดีๆนะฮะกับการวางระบบบัญชีนะครับในวงจรอื่นๆกันต้องคอยติดตามนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นในเรื่องของวงจรใดนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ